กับเราช่องพลายทองคูณนะครับ ช้างน้อยตกมันนะครับโอ้โห ตกมันมาจากไหนครับนี่ อันนี้บรรยากาศก็กลางป่านะครับ ความร่าเริงของน้องนี่แหละครับ เดินไปเรื่อยนะครับ ก็อยู่ ออกป่านะครับนี่
เว้าไปเลยไหม
เอากินนมแล้ว
กินอีกแล้วนม หิวนมเลย
อืมนอ ไปไปงานลมต้นใหม่ไปฝึกลมต้นใหม่ไป ไอ้แก้ว เฮ้ยแล้ว มาดเพิ่น การนอนโชว์อีก
อืม เซ็ต
กลางป่านอนโชว์แล้วครับ
ดูด้วยว่ะ มันเล่น
ตาไผ่เหลืองๆอ่ะฮะ ตาไผ่เหลืองๆอ่ะ
นี่นะครับนอนตาเหลือกแล้ว
บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ
อืม
ขอนอนแป๊บนะพ่อ
เล่าหน่อยแม่อากาศวันนี้
เออ
สวยดี
เออ
ว่าวันเสาร์วันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์
<laughs> นอนพักผ่อนกายานะครับ สบาย
นอนทรายมันจะเย็นนิดๆนะครับ
เออพ่อพ่อขอนอนแป๊บเดียวกันนะเดี๋ยวพึ่งข้าวป่านะ
นอนก่อน
ก็ออกได้มาเลยครับออกจากโคกมาแล้วครับ เดินตามภาษาของน้องไปอย่างนี้แหละครับ
ปากไว้ไหม
<laughs> เออโอ้ลูกตาใครสวยจังวะ
สาวตาหวาน
เออ
สาวตาหวาน
เออ ดูอย่างไรก็มีเสน่ห์นะพ่อนะเพราะว่าหนูคนสวย พี่อ่อนอีกเอ้ยบักสูงกับซัมแม่เรามัน แก้วแก้ว ไปพอเรียนเด้อ
เดี๋ยวทองฮิตเลย
เติมน้ำมันบ่อยจังครับ
ให้มันเป็นเลขขู่เด้อ เวลา เดี๋ยว
เชื่อบอกแม่
ต้องเว้าให้คนรับความจริงได้ทั้งเบิด
เออ
เชื่อโลด
นั่นแหละ
เขาบ่ได้มาเลี้ยง
น้องก็มีความสุขนะครับ
ดูการเล่นกันเนี่ย
มันดูการเล่นการสดชื่นของชบาแก้วนะครับเนี่ย
อย่างมีความสุขวันหยุดเนาะสี่วันครับ
อ่า อย่า ไอ ก็อย่างนี้แหละครับ การดูแลการเลี้ยงของชบาแก้วครับ เราก็ยืนอยู่อย่างนี้แหละครับ เฝ้าไปเรื่อยครับ
วันหยุดสี่วันก็ว่าวนไปได้ไหม พูดนะ
ไปนอนมานี่แหละครับ
โอ้ยแม่อันนี้ก็ตอมขนาดได้เลยเนี่ย
ถอยถอย มันก็ทำอะไรครับ เอาละครับฮึดฮึดฮึด
ขาหลัง
ขาแล้วครับโอ้โหขาหน้าแล้วครับ เอากลางป่านะครับ อ้าว เออ เทวัดกูนี่
เต้เบิดเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
อืมอืม ฮึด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  ฮึด เอากลางป่าเลยนะครับนี่ โอ้โหครับ โอ้โห โอ้ของขึ้นแล้วครับ โอ้โห เอา เอา ตัดกลางป่านะครับนี่ ลามาแล้วครับเอาแล้วครับ
เฮีย ไอ้เหี้ย
ไอ้ยา เ
บ่ไปไสบัด
ฮ้ย เป็นยังไงบอล
มา มา แล้วมาแล้วเฮีย
แทง
บ่นั่งเลยก็นั่งทำไม
เอาบ่ไปแล้วใช่ไหม เล่นกันอย่างสนุกกันนะครับเนี่ย เอาแบบมันๆเลยกลางป่า เออเออ เอา
เขี่ยคนอะไร
เอา เอา เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ขนาดขนาดขนาดขาโค้งติดกัน
เฮ้ย ถนัดทั้งสองข้างเลยครับนักฟุตบอลเนี่ย เฮ้ย เออ เริ่มแล้วครับเริ่มไม่กลัวแล้วครับงานนี้เฮ้ย ไม่กลัวแล้วครับไม่สนใจแล้วครับ เฮ้ย เอ้าเอ้า อย่าเตะต้นไม้หักนะลูกแก้ว เอ้ย ครับนี่แหละความสุขของน้องครับ แล้วก็ ขอให้น้องร่าเริงมาอะไรบ้างนะครับเนี่ย มันได้อยู่กลางป่านะครับอยู่ใกล้ๆสำนักงานนี่แหละครับ
ไวอยู่ไวอยู่
ให้ความสุขแก่น้องชบาแก้วนะครับ เขาก็ร่าเริงของเขานะครับ
มันพูดได้
สำหรับความน่ารักน่ารักของชบาแก้วก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับช่องพลายทองคูณนะครับผม